น,นี้ก็เป็นพี่ๆน้องๆที่เพิ่งมาถึงนะครับทีหลังก็ค่อยหามุมนั่งนะครับผม Tạm ถ้าผมวันนี้ก็มาอยู่กับความนะครับที่นะครับยูทูชบช่องความชาแนลนะครับเฟรนด์บุ๊กความพลัตมาบินเพจก็ความชาแน,นลนะครับ <ไป S 1> ผมวันนี้นะครับความนะครับได้มีโอกาสมาที่ทริปงานรถเก่านะครับคาราวานรถเกา่าคลาสสิกนะครับอยู่ที่ ร้านอาหารโพลสุนนะครับอยู่ที่ผู้สิงนะครับตรงนี้นะครับก็ได้มีการจัดงานนะครับคารวานรถเก่าวันนี้ก็ตรงกับวันที่1มีนานะครับผมก็จะพามาเก็บบรรยากาศงานนะครับที่งานรถเก่าครั้งนี้กันเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศงานคารวานรถเก่าด้วยกันครับในวันนี้ครับวันนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับคลาสสิกนะครับหลยคันนะครับทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับเพื่อนฝองน้องพี่ที่มาจากต่างแดนต่างถิ่นนะครับ ก็มาร่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นจํานวนที่เยอะมากๆนะครับผมอันนี้ก็ทีมงานนะครับอชอปเปอร์นะครับของทีมงานพี่ชังกี้นะครับบ้านพะจันทร์ซึ่งก็เป็นเพื่อนพ้องน้ำพี่ที่รู้จักกันครับแล้วก็ผมได้เอารถไปทํากับแกนะครับผมอ่าเป็นฮอนด้าวีนนะครับเดี๋ยวจะพามาเดินดูงานนะครับผมนะครับ ก็ที่หลับที่นอนใครจะมาค้างคืนก็ได้นะครับคือเตรียมเต็นท์สร์เสือมอนมานะครับช่วงนี้ก็ไม่หนาวแล้วนะครับผมก็พากันนั่งนะครับตามจุดที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับผมอ่ารถมาใส่เราก็จอดนะครับอ่าเป็นมุมเป็นระเบียบกันนะครับผมนะครับเราก็จะเดินนะครับพาชมนะครับ รถเก่ารถใหม่นะครับคลาสสิกที่พี่น้องพ้องพี่ได้พากันมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับผมอ่านะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับรถเก่านะครับของกลุ่มต่างๆที่ได้ส่งมานะครับให้สกรีนแล้วก็ลงป้ายเบ่งปันใจพี่น้องนะครับผมอันนี่นะครับผมลหลายกลุ่มกลับน,นี่นะเราก็จะเก็บบันกการ เพ <an> <t une> ื่อนพอน้งพี่ลูกหลานก็เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็มาเรียนรู้มารู้จักงานกานรลาครเก่าคลาสสิก <an> <t une> เยอะนะครับผมอ่านี่ก็เดินมาแล้วคืออ่านเจ็กสวัสดีครับผมอ่านะครับได้เจอเจ็กครับ <an> <t une> <an> <t une> รถเข้ามาไม่มีรถเข้าวันนี้อ๋อไม่มีรถมาบกรถเข้ามาบกรถเข้ามาใช่ไหมครับนะโอเคครับฮะแล้วก็อามไปต่อนะครับครับก็มีร้านอาหารที่มาจัดบูธขายของกันนะครับเยอะนะครับ ก็นี่แหละครับผมบรรยากาศในค่ำคืนนี้ก็คือว่าสนุงครับก็มีเพลงดนตรีอยู่ที่เวทีนะครับและก็ข้างหน้าจะเป็นรถประกวดนะครับย่านนะครับ เพื่อนน้องพี่เอาโต๊ะเอาที่มาก็นั่งกันนะครับไม่มีก็ปูสาปปูเสือครับนั่งกินนะครับผม,มบรรยากาศก็นี่แหละครับผมถือว่าวันนี้คนคนคน,คนมาเยอะมาก หลายกลุมละละละ่มหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับต่งทุที่นะครับรถผมก็นดาวิ่งจอดไว้ทางนั้นนะครับผมอันนี้เป็นโซนที่รถประกวดนะครับรวอ่าเอะอันนี้ตะกูลทังหน้านะครับผมทังหน้า,าตรกูลรถนะครับรุ่นใหม่นะครับ ่พวกชาลีพวกอันนี้นะครับอันว่ามา,มากันเยอะนะครับผมสาวสาวมาเยอะครับกะบกูลเวบนะครับเวบ,บ,เวบอันนี้เป็นหมูนะครับหมู นี่เป็น SR นะครับ SR 400นะครับคุณนาตาเอ็กเปอร์อันนี้เป็นรถของความนะครับคันนาวิงเพิ่งทำเสร็จนะครับผมก็นี่แหละนาตาอันนี้มาหาทีมงานความนะครับอันนี้ทีมงานที่มาด้วยกันครับ ทนครับทักทายเป็นพอกพี่ครับครับว่าไงรถประกวดเป็นยังไงบ้างครับรถประกวดวันนี้สงเข้านอที่หนึ่งออที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่านะครับผมก็คือเออ่รถอะไรนะครับดีเจสิมเคดีเนะครับเพิ่งได้มาใหม่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นองต๊อกพี่นะครับผมก็มีโรงดนตรีนะครับ เพ,พ,พื่อนพพองน้พ uhm, ี uh, ่น an ั่งอ้อมนะครับหนเวทีเพราะว่าตรงกลางเป็นรถที่ส่งเข้าประกวดนะครับในรายการต่างๆรุ่นต่างๆนะครับผมนะครับแยกเป็นสายนะครับใครที่อยากประกวดเอามาได้นะครับเผื่อเพื่อนพพองน้พี่น้องๆรุ่นหลังที่ได้เห็นคลิปนี้อาจจะมีใจรักรถเก่าคลาสสิกนะครับผมก็หามาปั้นมาเตงตามที่รุ่นเองชื่นชอบนะครับผมไม่ว่า2จังหวะ4ี่จังหวะแล้วก็ตระกูลใหญ่นะครับชอปเปอร์นะครับผม นี่ครับก็มีร้านค้าต่างๆคือมาบริการขายของให้พวกเรานะครับผมท่นพอน้องพีนะครับวันนี้กับแก้มเรามีอะไรครับผมเมนูหมูย่างนะครับผมทางทีมงานเราวันนี้ครับได้เตรียมเดี๋ยวพ้ามขอชิมสักชิ้นนึ่งครับครับมีน้องตีนะครับเพิ่งออกงานครั้งแรกไหมครับทีนี้ไ็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้เคยมาครับงานนี้ครับ ก็พาน้องมาเรียนรู้มาเปิดโลกทําได้เห็นเนาะนะนี่คือรถกลุ่มพื่ครูอาร์มนะครับที่มานะครับก็มีทั้งรีมครูนะครับรีมครูนันทิดานะครับอันนี้ก็ดีนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงสนุกๆกันต่อนะครับผมอัเดี้ยวเราีจะไปดูแล้ว อันนี้เป็นรถเพื่อนนะครับจะคุณใหญ่ครับ<ม>น่าจะ2 5 0ร้อยหซีซีหรือเปล่านะครับ็เไยตั้งสลักกันขึ้นนะครับแดงว่าจะขึ้นคู่นะครับ thank sure. you วััลกนครบผมพิเศษสำหรับคุณมี่กำลังในช่วงนี้ครับผมครับผมนี่ก็นะครับเป็นบรรยากาศของคนอยากเุ้นรำรูปนะครับช่วงนี้คารวะรถเก่าคก็มีอำเภอภูคาลได้จัดขึ้นนะครับที่อำเภอภูสิงห์นะครับที่ไอ้ร้านอาหารเป็นเลน์ช้านะครับพักเหนื่อยกันช่วงนี้ก็ร้อนเนาะความจะเกมบรรยากาศตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับในการที่นะครับได้มางานคารวนรถเก่านะครับนี่ครับก็กำลัง <ersch> นะครับบรรเลงเพลงนะครับความสนุกนะครับวันนี้ก็อยู่นะครับนะครับน้องนัดก็มาด้วยนะครับมาด้วยกันนะครับเป็นงานแรกใไหมครับผมนะครับเป็นงานแรกเป็นงานแรกที่ได้พาน้องนะครับมาเปิดเปิดตานะครับมาเรียนรู้มาจับรับการที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ชอบรถนะครับก็ช่วยทํารถกามก็บ่อยด้วยนะครับกใช้ง่ายครับใส่ก็เป็นงานนึี่คือบรรยากาศครับผมครับ สราศีนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้กามในการทำคลิปต่อไปด้วยะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย,าบายครับ